ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในมหามงคลอันประเสริฐวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ วันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2554 ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยข้าราชการ และครอบครัว ในสังกัดตำรวจภูธรภาค 3 ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งพระบารมีแห่งองค์พระสยามเทวาธิราช ได้โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท จงทรงพระเกษมสำราญ พระชนมายุยิ่งยืนนาน เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย สัมฤทธิ์ผลในสรรพสิ่งที่พระหทัยปรารถนา สถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าแก่ปวงข้าพระพุทธเจ้า และพระสงฆ์นิกรชาวไทยตราบชั่วกาลนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจโทเดชาวัฒน์รามสมภพ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3